Welcome to Paula style ทำง่ายกินแซ่บ Please subscribe, like, share. Thank you. Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มากินเมนูแก้หนาวนะคะ แกงโชว์แล้วใช่ไหมคะเพื่อน วันนี้ก็มากินโชว์นะคะ คิดถึงเพื่อนก็จะมาเมาส์มอยหน่อยเนาะ <laughs> เจริญอาหาร อยากเจริญอาหารวันนี้ก็จะกินเยอะๆหน่อยนะคะ ก่อนหน้านั้นก็ลงแต่คลิปทำกับข้าวนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เมาส์มอยเท่าไหร่เนาะนะคะ อาทิตย์หนึ่งพอล่าก็จะกินหนักอยู่ประมาณ 2-3 วันเนาะ <laughs> วันนี้อากาศหนาวเย็นมากเลยก็แกงเห็ด4อย่างนะเพื่อนนะที่พอล่าแกงโชว์นั่นแหละนะคะใครเห็นแกงก็น่าอยากกินด้วยใช่ไหมวันนี้ก็จะมากินโชว์เลยนะคะแกงเสร็จก็มากินเลยนะคะ หอมหอมเพื่อนแกงสูตรพอล่าน้ำข้าวโพดนี่หวานอำลำเลยนะจะซดให้ดู หวานไม่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้ <laughs> ใส่ผงอะไรคนอไปนิดนึงนะคะอร่อยค่ะ ปั้นข้าวเหนียว กับน้ำแอปเปิลเนาะ ก็มีส้มมี แอปเปิลนะคะไม่รู้จะกินไหวหรือเปล่าเพราะวันนี้ก็จะจัดข้าวเหนียวหนักนะคะเหนียวนุ่มติดมือมากเลยนะคะจ้ำก่อนค่ะ มันร้อนนะเพื่อนใช้มือจุ่มไม่ได้เนาะ วันนี้ หวานน้ำข้าวโพดหวานฟักทองนะคะ หวานบวบอีก เห็ดอีกเนาะ ร้อนมากเลยเนี่ย อร่อย กินได้ทุกวันก็ได้นะคะเนี่ย กินวนอยู่เนี่ยเพื่อน เห็ดถ้วยมันเหมือนเห็ดเผาะอะฮะ นะคะเห็ด4อย่างไม่ใช่จะมีทุกวันนะเพื่อนถ้าเราไม่ได้ไปตลาดไทยในซูเปอร์มาร์เก็ตถ้ามาทันก็ได้นะคะ ขายดีอะค่ะ กำลังพอดี อร่อยมาเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้คงกินอย่างเดียวเนาะไม่เมาเลยค่ะ <laughs> ใครอยากก็มานั่งกินเป็นเพื่อนเด้อ นะคะ น้ำข้าวโพดเขาอาจจะไม่เหนียวเหมือนน้ำข้าวเบื่อเพื่อนแต่มันหวานอร่อย ตอนนี้5 โมงเย็น ไม่เลท <laughs> ถ้าเลทกว่านี้ก็นอนไม่ได้ค่ะ <laughs> จุก <laughs> ใส่ผักชีลาวเนี่ยหอมมากเลย แทนผักอีตูได้เลยเพื่อน คลิปหลายๆเดือนย้อนไปดูพระราชแกงเห็ด3อย่าง4อย่างบ่อยอยู่นะคะ <laughs> ก็จะกินวนอยู่ประมาณเท่านี้แหละที่ตัวเองทำได้นี่แหละเพื่อน หรูหราไหมก็ไม่หรอกค่ะทำไม่เป็นหรูๆแล้วหราทำแบบบ้านๆนี่ฮะ <laughs> อาหารรักบ้านเกิดนี่แหละค่ะ <laughs> อยากเอามือสาวแต่มันร้อนนะเพื่อน อร่อย นัวกำลังดีอ่ะ ไม่เผ็ดไม่เค็มกำลังดีรสแบบ ถูกใจมากเลยค่ะ ขอใช้มือจุ่มนะเพื่อน ใช้มือลุย <laughs> แคปซิคัมก็หวาน มีแต่ของหวานๆแกงใส่กันก็โอ้สุดยอด ข้างบนเริ่มเย็นใช้มือได้แล้ว ทางยุโรปเนาะเขาเห็ดเยอะ เจอเห็ดดูได้ทางยุโรป แต่ออสเตรเลียไม่ค่อยมี อยากกินเห็ดโคนอ่ะ บ้านเราไม่เห็นทำส่งนอกเลยอ่ะ เห็ดโคน เห็ดปวกกระป๋องอ่ะเพื่อน เห็ดโคนกระป๋องอ่ะ พอลากก็ไปหาหลายรอบมันไม่มี นะ ถ้ามีก็น่าจะทำส่งมาบ้างนะ <laughs> เห็ดโคนอร่อย ม้วนผักชีเนาะ ตอนนี้เข้าหน้าหนาวเพื่อนผักก็จะหายากหน่อยไม่ยากหรอก แต่ผักไทยๆเรามันก็จะตายเนาะอากาศมันหนาวค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีอะค่ะนะเพื่อน ก็ทนเอาแค่2-3 เดือนไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ติดมือ <laughs> ทาน้ำมันก็ยังติด ซ้ายมือจุ่มมันได้ฟีลลิ่งนะเพื่อน กินอย่างเดียวเด้อ <laughs> ทำให้กลืนน้ำลายด้วยก็ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> พอล่าก็เป็นนะคะ ดูเพื่อนตอนกลางคืนอ่ะ นะเพื่อนทำกินโน่นกินนี่ก็หิวตามเพื่อนอ่ะ บางครั้งอยากลุกมากินเลยอ่ะ <laughs> อะไรก็ไม่อยากครับส้มตำหรอกเวลาเพื่อนกินส้มตำอยากน้ำลายไหลด้วยเลยหิว <laughs> ข้าวเหนียวหมดปั้นหนึ่งแล้วพอแล้วค่ะ กินเห็ดตอนนี้ <laughs> เห็ดนางรมทำไมพระไม่หั่นเขากินทางนี้กรุบกรุบอร่อยค่ะ กิน แกงเห็ดอร่อยมากข้าวเหนียวหมดปั้นหนึ่งแกงเห็ดก็หมดครึ่งนะคะครึ่งถาด <laughs> ฝั่งนี้เก็บไว้ฝั่งนี้กินครึ่งถาดนะคะอร่อยกับเพื่อนนะคะอิ่มหนำสำราญมากนะคะอร่อยอร่อยลองนะเพื่อนเห็ด4อย่างน้ำข้าวโพดนะคะตำข้าวโพดใส่เข้าไปอร่อยนะคะแทนข้าวเบื่อเนี่ยค่ะง่ายๆสไตล์พอล่าเลยเพื่อนนะคะ นะหวังว่าทุกคนก็อิ่มกับพอล่านะคะมื้อนี้ <laughs> ก่อนอื่นก็นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะดูให้เพื่อนนะคะเพื่อนถ้ามีเวลาก็ดูให้เพื่อนจบหน่อยนะคะเพื่อนพอล่าก็จะได้เวลานะคะก็ถ้าดูจบคลิปมันก็ได้เวลาเพิ่มเนาะนะคะเวลาก็จะบวกขึ้นไปนะคะถ้าเวลาเราลดอะไรมันลดมันก็ลดนะคะถ้าวิวเพิ่มเวลาเพิ่มนะคะ subscribe เพิ่มอะไรมันก็เพิ่มเพิ่มนะเพื่อนนะคะเงินทองมันก็เพิ่มเพิ่มนะคะถ้าใครดูหลังบ้านเป็นเนี่ยจะเข้าใจเลยนะคะเพื่อนก็ฝากทุกคนนะถ้ามีเวลาก็นะคะดูเพื่อนให้จบนะคะจะแค่สกิดนะคะเพื่อนนะคะขอเล่านิดนึงนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย